สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนนะฮะ วิโก้ส่งมอบแล้ววันนี้ นะ ก็ ขอบพระคุณพี่สมเกียรติด้วยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มารับนะครับ เป็นทางเถ้าแก่นะฮะทางเถ้าแก่มารับรถ นะ เถ้าแก่ใจดีนะครับ แล้วก็คุยเป็นกันเอง นะฮะน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีส่งมอบอีกคันหนึ่งนะเป็น Vios นะ Vios ของพี่สงครามนะฮะถ้าผมเอ่ยชื่อผิดยังไงต้องขออภัยนะพี่นะ ผมนี่จะหลงชื่อนะจำชื่อผิดผิดถูกถูกนะพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยนะครับ <laughs> อย่างพี่สงครามเนี้ยผมยังไม่เคยเจอนะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับเพราะว่ามารับรถนะฮะ ก็ติดตามมานานแล้วนะครับ ติดตามมานานแล้ว นะฮะ ก็มีใกล้เคียงอีกหลายคันนะ ซิตี้ นะฮะซิตี้ก็มี นะครับ แล้วก็มีรถเข้ามารัวๆนะครับ วันก่อน มีพี่คนหนึ่ง ผมก็ดูเบอร์แป๊บๆไม่ก็รับโทรศัพท์นะฮะ เขาบอกว่า ดูพี่เขาบอกว่าดูทีด้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นครูหรือเป็นพระหรือว่าเป็นอาจารย์นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าขอดูทีด้าครับ ผมก็ถามตาม step เลย นะฮะจากที่ไหนครับ พี่เขาบอกว่าอาบูดาบี อาบูดาบี ผมเอะใจ ชื่อเมืองหรือชื่อประเทศ อาบูดาบี คุณนะ ผมนึกถึงเพลงอาโบดาโบอาโบดาเบอะไรเนี่ย <laughs> เคยได้ฟังไหมอาบูอาโบดาเบเบอะไรเนี่ยผมก็นึกเอ๊ะพี่เขาอำผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย พอวางเสร็จ พี่เขาก่อนจะวางเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ลูกศิษย์เป็นตำรวจจะมาดูรถ ได้ครับพี่ได้เลยมาวันไหนโทรมาได้เลยครับ ผมก็บอกงี้นะ พี่บอกให้ลูกศิษย์เป็นตำรวจ เดี๋ยวจะมาดูรถ ได้ครับ <laughs> แล้วจากนั้นผมก็ไป search Google อาบูดาบีที่ไหน อาบูดาบีสรุป มีจริงครับอาบูดาบี ประเทศอะไรรู้ไหมอาหรับเอมิเรต ใช่ไหม อาหรับเอมิเรตโอ้โห ผมตกใจ แล้วผมรีบกลับไปดูเบอร์เฮ้ยจริงด้วยเบอร์ยาวมาก991อะไรไม่รู้ยาวมาก เป็น10 20เบอร์เป็น10กว่าเบอร์อ่ะเป็น10กว่าตัวเลขอ่ะ ผมก็โอ้โหพี่สุดยอดจังเลย คิดในใจโอ้ยของเราไปไกลถึงขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณมากครับผม ดีใจดีใจ ไปไกลมากนะต่างประเทศยังดูอ่ะอาบูดาบีอ่ะคิดดู ผมเอะอยู่ก็ติดตลกแล้ว ผมก็คิดในใจมีจริงหรือเปล่าเนี่ย เพราะเราเคยได้ฟังเพลงอาโบดาโบดาโบดาบีอะไรนั่นไง ผมนึกว่าพี่เขาอำผมเล่น <laughs> ของจริง โอ้ดีใจครับดีใจนะยินดีมากๆนะแล้วก็เป็นเกียรติด้วยนะครับ ถ้าพี่ดูอยู่นะ ผมดีใจมากๆเลยนะครับอ่ะ แล้วก็ มิราจนะครับมิราจก็ใกล้แล้วตะกี้พี่เขาก็โทรมานะครับราคาเบาๆแล้วก็มียาริสมาใหม่เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวให้นะครับตะกี้ผม อยู่นู่นยาริสอยู่นู่นนะครับถ้าใครที่พลาดยาริสราคาเบาพี่มาเอาคันนี้เลยห่างกัน 50,000 นะฮะออโต้เหมือนกัน นะแต่วันนี้เราส่งมอบรถสวยนะวีโก้4ประตู Prerunner นะครับ เกียร์ธรรมดาขอบ20วันนี้เถ้าแก่มารับเองเลยนะ ไม่เจอพี่สมเกียรติแต่ถ้าพี่ดูอยู่ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้เฮงร่ำรวยนะ วันนั้นมาดูรถโอ้ยคุยกันเพลินเลย นะ มีกระบะไลเนอร์สวยครับคันนี้สวยมาก นะฮะ นี่ โอเคนะครับแล้วก็จะมีวีออสคันนี้ที่เรา จะส่งมอบของพี่สมเกียรตินะครับซื้อเงินสด ไม่ใช่สมเกียรติดิสงครามนะฮะ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ยาริสมาแล้ว ยาริสราคาเบา 199,000 บาทผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ย จองก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าใครพลาด พี่ไปเอานู่นเลย ไปเอาสีขาวนู่นเลย นะครับคันนั้นปี29คันนี้ปี07ห่างกัน2ปี ห่างกัน2ปี นะครับแต่คันนี้ 199,000 บาทคันนู้นจะ 249,000 บาทประมาณนี้ นะฮะซื้อเงินสดพี่รับรถพร้อมเล่มได้เลย นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ได้เพราะคันนี้จัดได้เต็ม นะรถสวยราคาเบาแล้วก็ผ่อนราวๆเนี่ย 4,200 ผ่อนมาเพิ่มมานิดนึง 4,289 บาทนะครับ 4,289 บาทเดี๋ยวผมมารีวิวฉบับเต็มให้เพราะคันนี้สเกิร์ตรอบคันลงมีเบาะหนัง นะสวยๆราคาเบาๆ นะใครที่เป็นสาวกโตโยต้าก็เตรียมจองกันได้เลยนะครับเตรียมเอกสาร ได้เลยนะ ช้านี่ถ้าช้าผมบอกแล้วนะไปนู่นเลยนะไปยาริสคันสีขาวนู่นเลยนะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรารอส่งมอบ ให้เถ้าแก่กันนะครับ เราถ่ายส่งมอบกันนะครับ เนี่ยนะ ไม่ไปถ่ายตรงนั้น โอเคไหม
เอ
อ่ะอีกรูปหนึ่งนะครับนี่ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ มาด้วยกันไหมครับถ่ายด้วยกันได้ครับ
ไปด้วยกันค่ะพี่
ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ กล้องนี้ก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่
ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวผมขอถ่ายทางนี้แล้วก็ที่จะไปลงให้ลูกน้องมันเกิดแรงบันดาลใจไงใช่ไหมว่าเราได้ทำให้ลูกน้อง
ได้ ครับ ได้ ได้ อ่ะ
หลายคนมาถ่ายด้วยกัน
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะพี่เดี๋ยวแอนถ่ายให้
คนไหนอยู่ดีก็ออกให้
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขนลุกเลยเจอเถ้าแก่ใจดี เนี่ยขนลุกเลย
ปวดขี้หรือเปล่า
ว้า ขนลุกเลยโอ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอ
ใช่เลยปวดขี้หรือเปล่า
เออไม่
เดี๋ยวขอ
ได้ได้
ขอกับน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เราเจอเถ้าแก่ใจดีนะครับ ถ้าผม ตะกี้ฟังไม่ผิด ชื่อพี่ป้อมนะครับกับพี่พึ่งนะ <laughs> เรียกผิดขอไป <laughs> โอ้ใจดีอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ใจดียังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง เป็นเถ้าแก่ใจดีมาก นะฮะ นี่ไปแล้ว วันนี้พี่สมเกียรติไม่ได้มานะขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะไปแล้ว เลย เลย พี่แอนระวังรถถอยนะครับ นะครับขอบคุณครับตีโค้งมานู่นเลย สวยมาก แรงด้วยนะท่อ สวยมากอ่ะชอบล้อจริงๆทรงสวยมากนะแล้วก็ท่อ ให้ฟังท่อที่เขาเบิ้ลอยู่นี่นะ มาแล้ว ครับ อันนี้รถเถ้าแก่สวยมาก โอเค ถอยเลยครับถอยเลย ถอยเลยครับขอบคุณครับ ยาวเลยครับ ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ <laughs> นี่ รถเถ้าแก่สวยมาก ไม่เถ้าแก่แต่ยังไม่แก่ผมบอกเลย ขนลุกเลยเนี่ยพี่เขายังแซวผมเลยปวดขี้เปล่าว่างั้น <laughs> โทษทีพี่เขาพูดอย่างนี้ผมบอกไม่ใช่พี่ไม่ใช่ ผมขนลุก ผมคือเราสัมผัสได้พี่เข้าใจไหม เราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยทำไมเถ้าแก่ใจดีจังเถ้าแก่บอกว่าไงรู้ไหม พี่เขาบอกว่า เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย จะเป็นกำลังใจให้คน ที่ทำงาน ลูกน้อง ใครที่ทำตัวดี ขยันหรือว่าประพฤติดีอะไรก็ตามเนี่ย เถ้าแก่จะออกรถให้ โอ้ผมนี่คนจะลุกอีกแล้ว โอ้ใจดีมาก เถ้าแก่ที่ไหนออกรถให้บ้างเนี่ย มีน้อยนะ ผมว่ามีน้อย แล้วก็เต็มใจที่จะออกอ่ะ คือผมสัมผัสได้ว่าเถ้าแก่เขาเต็มใจ ที่จะออกหรือพี่เขาเต็มใจที่จะออกให้ลูกน้องอ่ะ สุดยอด <laughs> ผมนี่ ดีใจอ่ะ รู้สึกดีอ่ะ พี่เขาก็ บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ลูกน้องนะเนี่ยให้ดูเป็นตัวอย่าง คนเนี้ยใครขยันเขาจะออกรถให้ อะไรประมาณเนี้ย ดีอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีนะ ลูกน้องก็จะได้ขยันนะฮะ เจอเจ้านายดี นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ รถพี่เขาก็สวยมากนะ Fortuner พี่เขาก็เป็นกันเองนะเป็นเถ้าแก่ละ เป็นเถ้าแก่ได้ไม่แก่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปรีวิวยาริส รอก่อนเลยนะครับ รอพี่สงครามเดี๋ยวเราไปส่งมอบวีออสกันอีกทีนึงนะครับ ที่แรกผมว่าจะเป็นคลิปเดียวนึก ที่แรกว่านึกว่าจะปล่อยได้ปล่อยพร้อมกันแต่ว่า พี่เขายังไม่มาเดี๋ยวเรามารีวิวคันนี้รอก่อน นะครับ โอเค นะตามนี้นะครับ ใครสนใจไงก็ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะครับ เลยถนนลำลูกกาซอย9มานะครับ ชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์ร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับ มันจะมายังไงเนี่ยรบกวน โทรเบอร์ 0852491987 นะครับพี่นะ โอเค ตามนี้เด้อเดี๋ยวไป อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ อีกนิดเดียว ไปรีวิวคนนี้กันต่อเลยในคลิปต่อไปครับผม ไปครับ สวัสดีครับ